ก็ก็
Osam eura, ja?
Ja, osam, ja. Voilà. Adios. สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพบมาพอกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาวและแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อของ ขากล่องไม่ได้มามันหนาสิสั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยสิกลับมากินข้าว ไปซื้อของก่อนจะข้าวไปซื้อของให้ลูกนะคะ โอ้ลูกกินข้าวก่อนวะ กินข้าวก่อนค่อยแวะไปซื้อของให้ลูก แวะกินข้าวก่อนร้านอาหารอยู่ตรงไหนนี่ เดี๋ยวนะ ฉันลืมร้านอาหารบอกร้านอาหารอยู่ไหนวะ เดี๋ยว เติมเงินให้เพื่อนสาวก่อนเพื่อนสาวต้องการใช้เงิน Oprostite. Imat abon? Abon. A sto euro prosim. เดี๋ยวว่ากระเป๋าเงินไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อ Voilà. ถ้าสิไปกินข้าวก่อนปะเฮาค่อยสิไป ไว้กินข้าวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยสั่งไว้เดี๋ยวค่อยไว้มาเอาอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปกินข้าวก่อนดีกว่าพ่อเด็กกินข้าวพี่น้อง วิชิตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรนะ โอ๊ยก็หนาวแท้สเปอร์โตสเปอร์โตอาริโอเปอร์โต
นี่เลยาไอ้
เขียนว่าอะไรเนี่ย
ปิดปิด
ทำไมปิดล่ะ
พี่ชายไปออฟชิน่า
ไปเอาที่หน้าแกก็ทำได้เนี่ย
ก็ทำได้แต่ว่าหมายถึงหนูปิดหนูไม่รับใคร
เออ อ๋อ สเปอร์โตว่าสัน เอาผัดกะเพราแซ่บๆมากินเนี่ย
มึงเสียแสบปะล่ะ
เออกระแสบหันละ เดี๋ยวสิไปซื้อของให้ลูก
กะเพรา หมูบดบ่
หมูหมูสับ เอ้ย
ปิดเลยจ้า
ปิดเลยเหรอเชฟไม่อยู่
ง่ายบอก พี่ชายบอกล็อกหนูก็ล็อก
สิมาปิดใส่สันเห็นหยังผู้ใดเห็นก็ได้ตัว เออกูลอกให้ได้เดี๋ยวว่าสันว่าสิมาซื้อของให้ลูกแล้วก็สิกลับเมื่อบ้าน
เมื่อกี้น้องคุกกี้ก็โทรมาสั่งเออสั่งเสร็จก็ไป
อ๋อนั่งกับมาบ่
บอนะ
นั่งโทรมา
อ่ะ
อืม
สั่งโหลด
นั่งว่าสิเอาเงินสองพันไทยฉันกำลังอันแวะซื้อนี่ล่ะสิเติมแล้วก็อันนี้นู่นนั่นนี่ฉันก็เลยอันสิมาซื้อเสื้อให้ลูกแล้วก็สิกลับเมื่อแต่ว่าก็สิกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็สิสั่งกับข้าวไว้ให้ลูกเมื่อบ้านที่หลังที่กัน อืมฉันกินเบียร์มาแต่บ้านเลยฉันลงคลิปไปคลิปหนึ่งจ้า ฉันศูนย์ฉันศูนย์ให้รอทบ ฉันศูนย์ให้รอทบฉันกับโพดไปเสร็จแล้ว อืมตามภาษาฉันเนาะมาปิดร้านใส่สันได้ยังไงสาว
แกไปกับป้านะเนี่ย
อ๋อ นางไปทำอะไรเอกสารเหรอ
ที่ธนาคารแกปิดอ่ะ ที่เคยเล่าว่าตอนนั้นอ่ะ เออ
อ่า
อยู่แกหมดเออ
โอเค I get it เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะท่านพี่น้องคุยปัญหาชีวิตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะว่าอยากให้รู้นำนะจ๊ะ